เข้ามาทำทีมชาติไทยครั้งนี้วันนี้ประเดิมสนามวันแรกครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ วันแรกของการฝึกซ้อมที่มารับงานซึ่งจริงๆแล้วผมก็อยู่กับทีมมาตลอดนะครับตั้งแต่ คัดบอลโลกซึ่งจริงๆแล้วก็ มันผ่านเวลาที่ ตื่นเต้นมาตั้งแต่ พูดตรงๆก็เมื่อวานซึ่งท่าน นายกเขาก็ได้เรียกไปคุย มาทำหน้าที่กับน้องโชคทวีพรหมรัตน์ซึ่ง เหมือนกับเราฝ่ามรสุม นะครับมาช่วยทีมมาช่วย ทำยังไงก็ได้ให้ทีมมันดีขึ้น นะครับ ก็ ทำทีมให้ดีขึ้นแล้วก็ พาน้องๆ ทำผลงานให้ดีครับผม
ครับ
กับอีก2แมตช์ที่เหลือครับค่อนข้างเป็นงานยากตอนนี้ทางพี่โต่ยมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับกับการเกม
ที่ผมสัมผัสน้องๆนะครับก็คือแล้วก็ทีมงานที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยอย่างเกม ล่าสุดที่เรา พ่ายต่ออินเดียผมมองว่า เกมครึ่งแรกเราเล่นได้ดีแต่ครึ่งหลังเราไปเสียสมาธิในลูกที่2เลยกลายเป็นเหมือนเราช็อกไปเลย เพราะผมว่าถ้าเราเล่นแบบรัดกุมผมว่ามันก็สนุกแน่นะครับ สำหรับเกมที่เหลือ2นัดว่า เราต้องทำให้ดีอย่างน้อยๆ ก็ให้มันเห็นการพัฒนาไป ในสิ่งที่ดีนะครับก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ครับผม
สองเกมคุยกับสมาคมไว้ว่ากี่แต้มสมาคมได้วางไว้ว่า4แต้ม6แต้มหรือว่า3แต้มหรือว่าทำให้ดีที่สุด
ก็ที่คุยกับผู้บริหารท่านนายกก็ ทำให้ดีที่สุดครับผมเพราะว่าถ้าเราไปตรงนี้ผมมองว่ามันน่าจะเลยในเรื่องความกดดันไป นะครับเพราะว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อให้คนไทย ได้มีความสุขกับ การเล่นของน้องๆครับผม
ภาพรวมของนักเตะเป็นยังไงบ้างครับกับสภาพจิตใจแล้วก็ความมุ่งมั่นของพวกเขายังมีอยู่หรือเปล่าครับ
ที่คุยกันก็น้องทุกคนก็มีความสุขนะครับแฮปปี้ ก็ต้องดูวันนี้ซ้อมวันแรกแต่ผมว่าที่สัมผัสที่คุยก็ทุกคนก็โอเคครับพร้อมที่จะสู้2แมตช์ที่เหลือครับผม
ครับ จะปรับรูปแบบการเล่นมีรุกเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะคืนความสุขให้แฟนบอลไหมครับ
ก็2นัดที่เหลือถ้าเรามอง ในด้านของแรงกิ้งหรือ ผลงานของทีมเขาผมมองว่า เราต้องเล่นแบบถ่อมตนนะครับถ่อมตัวก็คือ ถ้าเราไปเปิดแรก มันก็จะเหนื่อยแต่เราไม่ได้รับ นะครับคือเราต้องการ อาจจะตรงนี้ยังไม่พูดดีกว่าดูเกมการแข่งขันดีกว่าครับผม